เปิด 6 เมนูอาหารไทยที่คนดังพาฮิตไปทั่วโลก LINE MAN รวบรวมสถิติที่สุดแห่งปี 2022 ปีแห่ง Soft Power ที่คนดังเนี่ยพาอาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลกสำหรับปีนี้นะคะ เมนูแจ้งเกิดแห่งปีต้องมอบให้ข้าวเหนียวมะม่วง fever ที่ยอดขายเนี่ยทะลุ 300,000 กล่องภายใน 3 เดือน หลังมิลลีนะคะ โชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงกลางเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกค่ะ เมนูที่ 2 โรตีสายไหม ยอดขายโตแรงหลังจากลิซ่าแบ็คพิงนะคะโพสต์ภาพลง IG Story เมนูที่ 3 ข้าวซอย ยอดโตแรงเช่นกันค่ะ หลังจากที่ถูกจัดอันดับเป็นซุปที่ดีที่สุดในโลกจาก Taste Atlas เมนูที่ 4 ทุเรียนผลไม้ไทยครองใจซุปตาหนุ่มอย่างแจ็คสันหวัง เมนูที่ 5 ขนมบ้าบิ่น ที่เกิดกระแสจากการรีวิวของเหล่า food blogger ในโซเชียล สุดท้ายแชมป์ขายดีแห่งปีก็คือ ส้มตำเมนูแห่งชาติของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเสิร์ฟไปกว่า 6.8 ล้านจานกันเลยทีเดียว และเมนูล่าสุดมะม่วงน้ำปลาหวานที่โรเซ่แบล็คพิงค์เนี่ยได้โพสต์ลง IG Story จะฮิตกันขนาดไหนก็มารอดูกันค่ะ